แล้วผมเอามาให้ใครใครเอาแบบนี้ ผมอยู่ได้ เพราะว่ามีสุขผม
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะโอกาสาพุทธชัยมังคลังธัมมชัยมังคลังสังฆชัยมังคลังอาราธนานังกโรมิ
มือยึดไว้นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก ชยา
ไปนั่งนั่ง ทำใส่ใส่บาตร
มุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิเร
แรกใส่หลายนิดแรกใส่หลายนิด
ปัจจวคันอธิมาตโพ
จะได้แหละทุกทาย
ชันตาวาทิยาธรรมสนีวสุธา
หลายเลยบาทนะ เออ
รุณันตัง
อันสุดท้ายนี้จะไม่ต้อง
เม ตังปุเต
สุดท้ายองสุดท้ายเดี๋ยวจะโลนอยู่ที่นี่
วินาทิตวามุนินโท
ขึ้นมาขึ้นมา
ตันเต
ไอ้นั่นนี่นะ
ชะสาภวตุเต
เออนั่นแหละ
ชย
สวย
มังคลานิโภ
สวยสวยสวยเอาเอาออกนี่ว่า
เก ตาคาธรรมติกาทสุธารุณันตังภาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังเทเทปิสังฆธรรมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวะภะพุทธา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะ เพยัญชนะสาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น โดยในการอุปสมบทครั้งนี้ ขออำนาจแห่งบุญกุศลจงสำเร็จประโยชน์แก่คุณปู่โตคุณย่าเลือก หลงจันทเนาขอให้ท่านทั้งสองได้มาอนุโมทนาบุญในการบวชครั้งนี้ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สุทินัง วัฏเมธานัง อาตวัคยวหังนิพพานังโห ตุอนาคเต
เดี๋ยวลุกขึ้นแต่ประเคนนะครับประเคน
พ่อแม่ลุกขึ้นมา
นะครับลุกมา
ขึ้นมาถวาย
ยกยกเร็วเร็วยก
มาขึ้นมาขึ้นมา
เอายกก่อน
ถวายเอา
พ่อแม่ครับ
เอาเอาโยเอา
ครับ
อันนี้ เอาถ่ายรูป
โอเคครับ ถวายปัจจัยพระคุณเจ้าเลยครับ
นังโภชนานังพุทธกังวรังพุทธสาปุเทมิปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานะมัคคายานะมันธนายานะวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรัตยาภามจริยานุคหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหันธามินวันจะเวทนังนวาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะปัสสุวิหารโรจาติเสสมังครัญญาจามิ
พุทธวงศ์ท่านสรรเสริญ นะครับในการถวาย บาตรแก่ นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เราเตรียม ครับต้นขวาพร้อมกันนะครับ
อิมานิ มะยังพันเต ปังสุกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตตานังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าปาบังสกุลจีวรพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าปาบังสกุลจีวรพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นโดยอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วคือคุณปู่โต คุณย่าเลือกหลงจันทเนาตลอดกาลนานเทิน
สาธุ
สุทินังวาตเมธานัง
จับไว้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 
อาสวัคยวหังนิพพานังโหตุอนาคติ
ไปถวายนี่นะนี่โอ้ไปยุก ยุกไปนะ ไป อายาอายา ฐานมานี่
อิมังปังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหังปะกุณาติ
สาธุนะครับจะได้กรวดน้ำ
โหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล
ยะถา
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
วาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ
ลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมการงานทั้งหลาย ที่ส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
เจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิ ด
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาพันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาพันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
ในวันนี้วันบวช พาลูกไป ไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาเรนะ ตังพุทธัง อาภิปูชยามา อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอาภิปูชยามา อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆัง อาภิปูชยามา อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ อิมินา สกาเลนะ ธัมมัง ปูเชมะ ทุติ ยัมปี อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ ตาติยัมปี อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเชมะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอะกาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ ธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ ตัทธัญชลีอภิวรังเวยาจัตถาสันติสัตตาปนัสสัมปทาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา สาธุโข ปัปปชา อุปสัมปทา ติชาอุปสมบทลูกชายโดยเฉพาะบิดามารดาก็จะมีความสุขใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้สมความปรารถนาไว้ตั้งแต่มีลูกชายไปบวชบวชมาปรารถนา อยากจะให้ลูกชายได้บวช แต่จึงครั้งนั้นก็ได้พึ่งใบบุญจากลูกชายในประการหนึ่ง ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย งานการบรรพชาอุปสมบทนี้มีพลานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งนัก เป็นงานหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่สาธุชนทั้งหลาย จะนิยม บวชลูกชายไว้ในพระพุทธศาสนา ก็หวังพึ่งกับใบบุญของลูกชาย เพราะใบบุญนี้ไม่ใช่ จะ ทำให้เรามีความสุขความเจริญทางด้านจิตใจ ชาตินี้เท่านั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่า มีพลานิสงส์ปิดกั้นอบายภูมิทั้งสี่ประการได้สนิทนิด อบายภูมิทั้งสี่นั้นก็คือสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ผู้ที่ได้บวชบรรพชา ตนเองก็ดีบวชลูกชายก็ดีในพระพุทธศาสนาก็จะได้มีพลานิสงส์กีดกั้น ในอบายภูมิทั้งสี่ประการนั้นไว้ได้ นอกจากกีดกั้นอบายภูมิแล้วยังเปิดทางสวรรค์ให้กับผู้ที่บรรพชาอุปสมบทและ บิดามารดาและญาติสนิททั้งหลายของผู้อุปสมบทด้วย ดังนั้นจึงมีพลานิสงส์ ที่พระพุทธองค์เคย ยกย่องสรรเสริญไว้ในอดีตกาลแม้มาปัจจุบันนี้โบราณบัณฑิตก็ได้สั่งสอนเราท่านทั้งหลายให้ถือประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมาเมื่อถึงการเวลาเทศกาลงานบรรพชาอุปสมบท ก็จะจัดงานบวช หลานชายหลานชาย ตามประเพณี อย่างนี้เป็นต้นจึงเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุกับนาคอภิสิทธิ์หลงจันทนอและบิดามารดาพี่สาวด้วยณโอกาสนี้ที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล น้อมนำมาซึ่ง การบรรพชาอุปสมบทลูกชายและน้องชายไว้ในพระพุทธศาสนาตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มีครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเคยตรัส เคยถามทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญถ้าหากว่ากุลบุตรกุลธิดา ที่มีความกตัญญูกตเวทิตามีความปรารถนาที่จะตอบแทนพระคุณของมารดาบิดานั้น พึงจะปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรถ้าหากว่ากุลบุตรกุลธิดาผู้หนึ่งผู้ใดมีจิตใจกตัญญูกตเวทิตามีความปรารถนาจะตอบแทนพระคุณของมารดาบิดานั้นไซ ขอให้กุลบุตร วันเวลามาบรรพชาในศาสนาของพระตถาคตก็จะตอบแทนพระคุณของมารดาบิดาตามหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้สอนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นการบวช ตอบแทนพระคุณของท่าน โดยแท้จริง การบวชนั้นมีมากมายหลายประการจะบวชตอบแทนพระคุณบิดามารดาหรือจะเป็นการบวช สะเดาะเคราะห์หรือบวชแก้บนหรือจะบวชเพราะเหตุใดก็ตามแต่ในก็อดีตกาลนั้นชายมาบรรพชาอุปสมบทไว้ในพุทธศาสนาเดินตามรอย พระเวสสันดรชาดก ที่เสียสละกัณหาชาลี บริจาคลูกให้เป็นทานหรือจะบำเพ็ญ บารมีให้เกิดเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ ในที่สุดพระองค์ก็ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณในปัจจุบันชาติเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการบริจาคลูกให้เป็นทาน เป็นทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นการบวชลูกในพุทธศาสนาเป็นการเสียสละลูก ให้มาบวช ในพุทธศาสนาลูกชายมาบรรพชาอุปสมบทไว้ในพุทธศาสนาเดินตามรอย พระเวสสันดรชาดก ที่เสียสละกัณหาชาลี บริจาคลูกให้เป็นทานเพื่อบำเพ็ญ บารมีให้เกิดเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ ในที่สุดพระองค์ก็ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณในปัจจุบันชาติเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการบริจาคลูกให้เป็นทาน เป็นทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นการบวชลูกในพุทธศาสนาเป็นการเสียสละลูก ให้มาบวช ในพุทธศาสนา ครับ เป็นการบำเพ็ญทานบารมีตามรอย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยทำมาก็เป็นการ สะสม บุญบารมี ตามรอยพระพุทธองค์ได้อย่างดีในเวลานี้ก็ ได้อนุโมทนาสาธุ ก็ อันว่าสุดท้ายนี้ ขอให้บุญกุศล คณะเจ้าภาพได้ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน จงมารวมกันเป็นพลวะปัจจัย รวมเหตุและกลายเป็นบุญนิมิตกลายเป็นบุญนิมิต สำเร็จประโยชน์ในการจัดงานบรรพชาอุปสมบทข่าวพระนิมิตเถิดขอบุญกุศลคุณงามความดี คณะเจ้าภาพได้ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันจงรวมกัน เป็นพลวะปัจจัยเป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายได้แคล้วคลาดปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขเกษมสารทุกทิศทาราตีกา ทุกคนทุกท่านเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
สมควรแล้วนะครับ คุณอ่านปัจจัยไว้นะครับผมจะได้นำกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมแด่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต สะตุปัจจยานิ สะปริวารานิภิกขุสังฆสานิยาเทมะ สุทินังวะตเมธานังอาสวัคยวหังนิพพานังปรมังสุขังอนาคเตอิเมหิยังกัปปิยังตังขยสะนิยาเทมะจะตุปัจจยทั้งสี่ข้าพเจ้าทั้งหลายเจ้าขอสำเร็จถวายเจ้าพระคุณตามได้ตามมีเจ้าค่ะ
ครับขอเชิญพระนาคนะครับพร้อมกับครอบครัวครับถวายครับเครื่องไทยธรรม
คนสวยมาเนี่ย เออจ้า เสียงกันหวาน มา
สุขิตาโหนตุญาตโยข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของทาน กรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง